เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอนออนไลน์ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ Canva มีฟีเจอร์ใหม่นะครับ มาให้เราได้ใช้กันนะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่า Drop Tuber มาถึงแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างเราไปดูกันนะครับ ดูการเปิดตัวล่าสุดนะครับ นี่นะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับ เรียกว่าฟีเจอร์ การใช้ เอ ไอ วิเคราะห์คอนเทนต์นะครับ สำหรับ เขียนข้อความนะครับเขียนข้อความ ตัวที่สองเนี่ยนะครับก็คือฟีเจอร์ในการ วางแผนนะครับในการระดม ความคิดนะครับ ขึ้นมาใหม่โดยใช้เวลาไม่นานนะครับ ตัวที่สามเนี่ยนะครับ ก็คือ ฟีเจอร์ที่ทำให้ข้อมูล มีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ โดยการ สร้างแผนภูมินะครับ แล้วก็ตัวที่สี่นะครับ คือ ฟีเจอร์ในการ สร้างแอนิเมชันนะครับแอนิเมชัน ด้วยเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจยิ่งกว่าเดิมนะครับ ในขณะที่ เรา อาจจะเปลี่ยนรูปภาพนะครับ ก็จะมี แอนิเมชันนะครับ เคลื่อนไหวเนี่ยนะครับให้น่าสนใจยิ่งขึ้น นะครับ วันนี้นะครับ เรามา รีวิวแล้วกันเรียกว่ารีวิวแล้วกันนะครับมาดูว่าการเปลี่ยน รูปภาพนะครับ ที่เป็นแอนิเมชันเนี่ยนะครับ ทำให้ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ตัวนี้แหละนะครับตัวนี้นะครับ มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะเรามา ทดลองใช้กันเลยนะครับ เปิด ขออภัยครับ เมื่อ เราจะใช้งานนะครับ ตอนครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก เราก็ คลิกที่ Try Animation ตัวนี้นะครับ คลิกที่ Try Animation จะเข้าใช้งานได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาใช้งานนะครับ อันนี้ผมเคยเข้าใช้งานไปแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มตรงนี้เลยนะครับ มาคลิกนะครับ ที่วิดีโอนะครับวิดีโอแล้วก็ วิดีโอ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับคูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล จากนั้นครับ ทดลองโดยการ เอารูปภาพนะครับรูปภาพลงไปนะครับ สมมติว่า เอารูปภาพ ภาพนี้ภาพแรกครับ เราก็ เลือกรูปภาพแล้วก็ ขยายให้เต็มนะครับ เพิ่มหน้าขึ้นมาอีก หนึ่งหน้า ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้า เอารูปภาพเดิม ลง ขยายให้เต็ม จากนั้น ไปเอารูปภาพ ที่สองนะครับดูละ สมมุติเอารูปภาพนี้ครับ คลิกลงไป แล้วก็ ลากขยายให้เต็มครับ เอารูปภาพที่สาม คลิกเอารูปภาพที่สองเมื่อสักครู่ครับลงไป ขยายให้เต็มนะครับ แล้วก็ เอา รูปภาพ นี้นะครับ แล้วก็ขยายให้เต็ม ต่อไปเพิ่มหน้า เอารูปภาพเมื่อสักครู่คลิกลงไป ขยายให้เต็ม แล้วก็ เอารูปภาพที่ สี่ ลงไปนะครับ อันนี้ จะทดลองให้เห็นนะครับเวลาเรา ใช้ เครื่องมือ จากฟีเจอร์นี้นะครับก็คือ Animation นะครับ จะเป็นอย่างไร เรามา เพิ่มช่วงเวลาการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เพิ่มช่วงเวลาเอาเป็นจับคู่และย้ายครับ แล้วก็ เอาเวลาเลื่อนไป สุดเลย เลื่อนไปสุดเลย นำไปใช้ทั้งหมด จะเป็นยังไงนะครับ นั้นครับ เรามา คลิกนะครับรูปภาพแล้วเอาการเคลื่อนดูครับนี่ครับ ฟีเจอร์ใหม่จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับนี่นะครับแนะนำนะครับฟีเจอร์ใหม่ครับ ก็จะมีทั้งแบบนี้ครับเป็นแปลงนะครับ ภาพหมึกจีน แบบดิจิตอลครับสเปรย์พ่นนะครับ ภาพสเก็ต กราเดียน นี่ อ่าสมมุติว่า หน้าแรกใช้เป็นกราเดียนสมมุตินะครับกราเดียนครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับกราเดียน งั้นเราก็ เลือกได้นะครับจะ ทั้งสองกรณีเมื่อเข้า เมื่อออกนะครับ สไตล์เป็นวงกลม เป็นบล็อกนี่เป็นบล็อก หรือจะเอาเป็นเส้น อ่าสมมติเอาเป็นเส้นนะครับ ภาพแรก แบบนี้ครับ ต่อไป คลิกหน้าที่สองนะครับ การเคลื่อนไหวอีกเหมือนเดิมครับ ลองเอาเป็นแบบแปลงครับแบบแปลงนะครับ แปลง เอาทั้งเข้าและออกหรือเมื่อเข้าเอาเป็นเมื่อเข้านี่แหละนะครับเป็นเส้นโค้งครับนี่เป็นเส้นโค้ง อันนี้สัตว์ป่า อันนี้ ลดลง อันนี้ หมุนวนครับ นี่ เอาเป็นสัตว์ป่าสมมติครับเอาเป็นสัตว์ป่า สัตว์ป่า นี่เราก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับนี่อันนี้แบบ แบบภาพสเก็ตแบบการกราเดียนนะครับ นี่ก็ แบบทั่วไปนะครับ อันนี้ อันนี้เราเลือกแล้วนะครับเป็นแบบแปลง เข้าและออกเป็นแบบสัตว์ป่านะครับ ต่อไป ภาพที่สาม คลิกนะครับ เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวแบบ หมึกจีนหมึกจีนนะครับแบบหมึกจีน ก็จะมีเคลื่อนไหวทั้งสองกรณี นี่ เอาแบบทั้งสองกรณีลองดูนะครับ ซึมผ่านนี่ซึมผ่าน เลื่อนไหลครับเลื่อนไหล ปริบาน นี่แบบปริบาน รอยแต้ม นี่ นะแล้วแต่สไตล์นะครับเราจะเอาสไตล์แบบไหนนะครับหรือว่าผมชอบปริบานผมก็ตรงนี้ครับปริบาน อ่า โอเคนะครับ คราวนี้ เรา ก็ สร้าง แอนิเมชัน นะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ หรือจะปรับ เวลาเราก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ปรับช่วงเวลาปรับอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าลองเล่นดูนะครับ ดู ปึ๊บ มา เปลี่ยนไปครับแอนิเมชัน นาน สวยงามครับ สวยงามมีสไตล์ ดู ขยายใหญ่ครับ แบบเต็มๆนะครับ คลิกครับนาน อ่า โอเคครับนี่คือ ฟีเจอร์ใหม่นะครับ ในการ ใช้แอนิเมชันนะครับด้วยเอฟเฟกต์ ที่ทำให้เกิดความน่าสนใจ ใหม่ล่าสุดนะครับ ใน Canva นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ ในการ สร้างสื่อ ในการเรียนการสอนก็ได้นะครับ นำไปใช้ ในการตัดต่อ วิดีโอก็ได้นะครับเวลาเปลี่ยนภาพนะครับ เวลา สร้างภาพนิ่ง ให้เคลื่อนไหวนะครับด้วย ฟีเจอร์ใหม่ จาก Canva ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ กับครูดอนสอนออนไลน์ครับ สวัสดีครับ